ย่างย่างย่าง ป้าน้ำท่วมตะลำได้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ฝนตกน้ำท่วมแมงเชอก็บ่ได้มาเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ มื้อนี้ตาดำมาดำนาเด้อมื้อนี้ ไปไปไปเบิ่งป้าเฮาพุ่นน่ะป้าดกก้าจนสิเบิดตานึงแล้ว โอ้ยเต้นลอยๆไปพวกนี้ กราบสบายดีป้าลุงเนี่ยดู สบายดีโดยจะมายังเอาเอาเอาไปให้ป้าเอาเอา มาส่งกระแลมเย็นๆให้ป้าพี่น้องเอ้ย ชวนป้าใหญ่กับลุงเฮาคือซีเมนอยู่ทางใต้พูนเนาะ เหลือแต่ป้าเตอร์เฮาโลกาผู้เดียวไปไปทางนั้นลูกทางนั้นทางน้ำครีมผูกไป ห่านเดดออกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยยังอยู่ไปไปยังไปแล้ว โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้เนาะป้าเราดำหน้าแล้วก็ จมมาบ่มีแนวกินเมื่อยเด้บ่มีแห้งดำหน้าเด้ว่าซั่นเนาะ บัดนี้น้องเชอเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นออกไปน้ำพอเนาะขากลับเข้ามาก็ได้ซื้อของกินมาฝากแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หมูเนาะกับหมักแตงสุก แล้วก็มาส่งของเย็นๆป้าเพิ่นนี่น่ะ นอนตาดามป้าป้าย่างย่างน้ำขี้ผู้ไปตกกันนายค่อยสิเด้อเนาะ เอิ้นป้าลุงมาดำหน้าซอยแน่ โอ้ยเบิ่งแม่ย่างก่อน อ้ากล้าแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ จุกมันจุกไว้อยู่นี่ งามบ่ดิ ดินมาโลกาบ่ อุ้ยเอาไว้ลูกเบิ่งในทางอะลูกเบิ่งในทางนะย่างมาย่างมา สิเดียวลังย่างมาเบิ่งพี่ลูก โอ้ยสาวงามสิตกข้างหน้าเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มาดำนาเด้อป้าลุงเอ้ยมาดำนาซอยตาดำเด้อ อ้าวสิตกข้างหน้าเด้อ โอ้ยวันนี้ห่วงเต้นพี่น้องเอ้ย
ป้อนเชยอันนี้
เพิ่นได้ยินเสียงเพลงอันหน้าเบาคำเนาะหน้าเบาคำไม่โอนหั่น
เปิดเพลง
เพิ่นเปิดเพลงโดด เต้นดองๆอยู่
คุณ
มึงนี่
อันนี้บ่คนสิมาหลับหน้าน่ะ
โอ้ยมึงนี่ป่ะโอ้ยสิตกข้างหน้าย้อน ได้ยินเสียงเพลงพี่น้องเลย
ยังสิโรก้าไว้อยู่ดอกแอออนน้อยๆอยู่นี่
บ่ เสียงเพลงมันอยู่ในสายเลือดบ่ดุ อุ้ยกินของป้าหมดแล้วป้า
อย่างเด้ย่างผักป้านะ
มึงแน่เพื่อร้านเจ้าอัน
อ่าขอบใจเด้อ
ของป้าของลุงเซตู้เย็นไว้
อ่าสบายดีเพื่อนพี่น้องนะอ่าได้กินเย็นๆแล้ววันนี้มีแห้งจ้อยๆแล้ววันนี้
เย็นๆก็จนเปื่อยเพื่อลงมาฮอดป้า
โอ้ยขอบใจเด้อ
จนละลายเบิด
โอ้ไม่ได้เห็นสองสามมื้อเลย
โดย
ไม่ได้ได้เดี๋ยวนี้สมอสมีอยู่แท้เลยเหรอ
แม่นแต่ดำไม่ได้มา กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวว่าป้า
กินแนว
กินกับยัง ปลากระป๋องอีกบ่
ปลากระป๋องสามมื้อเรียนติดเลย
อุ้ ย <laughs> เราว่าเราจมมาลินเอ้ยมีอย่างกินบ่ว่าฉันเนาะป้าว่า อันกินปลากระป๋องสามมื้อติดเดี๋ยวฝืดคอเด้แล้วว่าเนาะ
ไปเอาขี้ไปหาหน่อไม้กะ บ่มีผัวน้อง
เออแมนแมนแมน
มันแดดบ่ลูก
ว่าสิเอาให้ขึ้นฝากนะแม่น้องเชอบัดเมื่อวานนี่แม่น้องเชอบ่ได้อยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผักก็ยันบ่อยู่
เพิ่นบ่ค่อยอยู่ดิ
ยันบ่ค่อยอยู่ดอก
ไปพูดบ่อันไปแม่สิลงดอกกาแล้วนี่เจ้าขึ้นไปน้ำครีมเด้อ ไปอันไอตานอนเนาะเดี๋ยวไปวิทย์ไออูไอตานะลูกเด้อ ไปกิมพาตาดำขึ้นก่อนลูกเพราะว่าฮอนแดดเด้อเอ้ยชิมสบายดีลูกละ เด้อฝากน้องเลยเด้อบ๊ายบายเอ้าเชฟว่ามาดำหน้าน่ะคือบ๊ายบายเชย
โอ้ยบายเคยนี่บอกเขาไปซอยนั่น ไปลำไปลูกกลับ
ฟังฟังบอกป้าดูสู้ๆเด้อป้า
จู่ๆกัน
กู
กูโอ้ยสู้ๆเด้อป้ามา
ป้า
<laughs> ถามดูถามดูไฟขายเครื่องนะ
เพ่งน้ำมันหนึ่งใช่ไหม อ่าไปขายเครื่องเจ้าเลยลูกอ่าบ่ได้เห็นหลายมือเลยคิดว่าเด้ป้าวะป้าจมหาอยู่
ไฟเผาห่านนะ เฮ้ยจังดี
ไปขายเครื่องเจ้านะลูก
ไฟขายเครื่อง
ไปเผาห่านเด้
อีพ่อจะให้พ่อเพิ่นเผาห่านมานี่พี่น้องเลย
อ่าพ่อเผาห่านบ่พ่อบ่ได้ไปบ่
โดยไปอยู่หากแต่ว่าบอกพ่อว่าบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย บอกพ่อว่าคันเจ้าตอนเจ้าสิออกไปโทรหาเด้อว่าเพราะว่าลงไปซอยป้าก่อนว่าเนาะ
พ่อช่วยกัน
ย่านว่าเราให้เด้อพี่น้องเอ้ยอันมือที่สามป้าป้าคือมือที่สอง
มื้อที่สามว่านี่ไม่หลับจะกก
อ้ามันน้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วม มื้อนี้ก็ยังเป่งออกอยู่ยังบ่นั่นน่ะป้าไปลำเลย
นี่น้ำบกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ป้าเราไม่ได้ดำว่ะเพราะว่าน้ำท่วมมันดำบ่ได้เนาะ
ไม่ลำพากันโลกก้าไว้
ป้าของประตูนั่นเปื่อยไปเลยนะป้า
น้ำท่วมเนี่ย
น้ำท่วมหลายมือพี่น้องเอ้ย สามมือนี่แหละเนาะบัดเล่าหากระดำไม่ว่ะนี่ผลเปื่อย มาเที่ยวธรรมชาติหน้าเดหน้าอีทน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้ป้าเขาก็กองก้นใส่เลย มาลกง่ายอยู่ป่ะป้า ลกง่ายอยู่ป่ะ
ง่ายอยู่
มามาพี่น้องเอ้ยแหกมานของปีนี้เด้อมื้อนี้เด้อแมงเชอหากะสิลองมือแรกเด้อนี่ ป้าลองได้
ยังไปดำหน้าพ่อกกอยู่ว่า
ป้าลองได้อันสามมือแล้วป้า
ไปลำหน้ากับมันไก่ลูกนี่พอได้เอิ้นใส่ลูกแน่ว่ะ
เอ ออันป้าน่ะสิประจำตะกร้าวะ
จำอยู่ตากะ อันนี้ก็เพิ่นมอบไม้ให้เลยเนี่ย
ส่วนป้าใหญ่กับลุงลุงเพิ่นไปดำเนาะ
ไม่ลำ
อืมมามามาพี่น้องเลย
อยู่ใกล้เนียนว่าลูกเต้าตกน้ำตกใน
โดยอ่ะพอดีแดดดกแล้วอันนี้เนาะ เดี๋ยวให้พ่อจันเพิ่นคือสิออกไปแล้วแมงเชือกอะ ได้ล่าเมื่อเฝ้าห้านในตอนแรกเพิ่นสิมาเยี่ยมอีก
เอ้าป้ายังบอกอยู่ว่าคำเจ้าคำคอยขึ้นมาตอนเที่ยงนั้นคำเจ้าบ่แล้วเจ้าบ่ขึ้นเด้อพุ่นน่ะคอยว่าอ้าวเสียดีหลายเด้สิแล้วบาดนี้ผู้ผู้ลงมาแต่พุ่นได้
โอ้ยมันดิ พอดีได้จากข่อยมาช่วยมาดิ
ผู้แต่กล้าเป็นวัดผู้
อ้าป่าป่าใหญ่สั่งแล้วดิ สั่งว่ากันดกบ่แล้วนี่บ่ต้องขึ้นตอนเที่ยงบ่
คอยว่าย่าบ่ได้ขึ้นอยู่
หาเบิ่งเบิ่ง
คำมาได้คำเจ้าบ่แล้วบ่ขึ้นย่าเพิ่นว่า
ตอนนี้จักโมงจ้ะ ตอนนี้ก็แปดโมงเก้าโมงพี่น้องเอ้ยอ้ายยังมีเวลาอีกหลายอยู่ไหมเพื่อพอต้องเชื่อออกไปเนาะ
คอยกันรีบบุกแล้วผู้ ย่างมาแต่ผู้ มามาซะ
หลายเวียกหลายงานพี่น้องเอ้ยมาส่งแนวกินป้า
พอดีแหละ ได้อย่างนี้มาชูป้ากินมานี่
ได้หมูป่ากับมักแตงซุก
อ่า
คือสิเปลี่ยนอันปลากระป๋องเจ้าอยู่
ปลากระป๋องก็ว่าเตียงเอาให้มันน่ะ
ห่านโอ้ยพอรอดตาย
พอรัดตายมันแล้ว
<laughs> โดยมาพี่น้องมึงก่อนพี่น้องเลยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะเมงเชอก็เตรียมพร้อมมาลืมกรุ๊บเนาะมาเอากรุ๊บของป้ามันในเหียนไว้แล้ว
เห็นบ่ได้คือพอเราเชื่อคือไปนั่นอยู่คือมาแจกทั้งบ้าน
เอ้า คอยเตรียมอยู่แต่มันไม่ได้บัด
ลูกขาดแล้ว
ไปเชื่อบอกไงกัน
มันอยากโลภได้อยู่ทาง
โดมเนาะ อืม โอ้เสียงเพลงบอกเขาอันกล้องคอยเขาคลิปคอยบ่
เรากับสิลูกก้ามานี่ได้แล้วว่ะเช้านี่เจ้ากายไป
โดยเสียงเพลงเบาคำพี่น้องเลยเบาคำไม่โอด
เราเตรียมไปดำน้ำมื้อนี้แหละมื้ออื่นแน่นอน
กองก้นให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอา กันจ้ะ
โอ้ยยังอ่อนอยู่พี่น้องเลย
อ่อนฟู
อืม ลกง่ายอยู่เนาะถอนง่ายพี่น้องเลย
ง่ายอยู่
จะบอกตั้งลงมาวางนี่เนาะ
ได้เลยตั้ง
มันไม่ได้นั่นหรอวะมันดึกหรอวะ
เตอร์ก็ตั้งมาหน่อย บ้านนี่ นั่งนกได้พอเลย อยู่นกกับเจ๊เอ๋ว
หาตั้งก็ได้ ตั้งมันแบบกว้างเลย ตั้งงั้นบกว้างนะ
เพื่อนๆทำได้มา
ต้องเอาตัวกว้าง
ยาวยาวอยู่หอบกวางน้ำเพื่อนกับพ่อได้มัดลงไปสายลงเพื่อนลืม
เอาอันนึง แล้วมาพี่น้องเอ้ยดำนาเด้อเนาะ แต่คือสิบ่ได้ดำดอกมือนี่คือสิดอกไก่อะเนาะ
ไม่ดำแต่ข่อยยังไม่ดำดอกก้าคนหายประจำตะกร้าเลย
เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะได้มัดหนึง สองคน กินกล่องกัน อืม ปีนไปปีนมาตกขนาดเลย
อ่ายืนควายบางเถอะ
ลูกสาวก็คอยทางอยู่พี่น้อง ให้กำลังใจอยู่
เอาบ่เมื่อยแล้ว
มือเก่าๆแล้วเนาะ ตางามเนาะ
งานนกไง
ป้าดำได้จักให้ละทางน่ะ
ลำมุกก้อนนั่นน่ะสามให้น่ะกะบ้านนี่เดี๋ยวไปดำบ่กกเลย
น้ำท่วมดิ
น้ำท่วม
นี่น้ำบกแล้วเนาะ
บกแหละพังมือครับมันบ่ตกหลายมือไปดิพอแห้งแน่ถ่ายอีกอีกแดก็บ่ดีว่าอยู่
ตานอนถึงนี้ว่าตา
เอาขึ้นรูปนั่น
ตรงไปกับตก จากทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิลกก้าเนี่ยไดเนาะคือทางเฮาอยู่บ่เนาะทางอื่น
บางคนกับบางคือบอนกันแบบนี้แหละบางบอนแต่เพิ่นก็ว่านไว้เลย
ปะไปเลยเนาะ
ว่านป้าคือเฮาว่านแหละ
อ่านเรื่องมาน้ำแข็งให้ป้าน่ะ เอาแต่นี่
อืมจ้องเลย
เพื่อนผู้รักลืมนะ
ว่านี่บดแม่ไม่ได้กินน้ำบัดนี้
เป็นยังมันหนาวดิ
ฝนตกแน่จ้ะ แรง นี่คือเสียบมือนะหมู
เงียนอยู่ อะไรข่อยกระตายว่าที่บ้านผ่ากระตาย
ดูไม่ได้
ลุงก็ยันเมื่อย ว่าสิบอกขอคำนี้ได้ป่ะ
เอาไปหน้าได้มั้ย
หน้าบ่ สายเนาะสาวทองบ่พอหนาได้บัดนี้ เพราะว่านี่น้ำไหลเนาะปะ กว้างเยอะแถวนี้เนาะ
โอ้น้ำลวดเมื่อได้นี่ นกกากาพี่ ต้นกาพี่
ลูกกาก็ยากได้บ่น้ำไหล
ยากแล้ว
ต่อกันพี่น้องเนาะ ดีค่ะเพิ่นลกง่ายเนาะ ลกง่ายอยู่พี่น้องเลย ลกกันรีบลกพี่น้องเอ้ยย่านบ่ทันเนาะ ย่านบ่ทันป้าใหญ่เพิ่นขึ้นมาตอนรอบเที่ยง
แม่ที่เราขึ้นป่าดิ
เราขึ้นป้าได้เรามาเราบ่ได้ซอยเขาได้พี่น้อง <laughs> เราดำหน้าแล้วให้นั่นแล้วขึ้นได้เขายังบ่แล้วอยู่เนาะ
นั่นแล้วหมอไม้ข่อยคนเดียวโอ้ยเพิ่นเห็นแล้วข่อยว่ะ
โอ้ยคันคนเดียวคันมอบหมายข่อยเบิดนี่คนเดียวข่อยหาย
รีบแล้วรีบลกรีบขึ้นก่อนหน้าบ่
<laughs> แบ่งหน้าที่กันพี่น้องเลยเนาะ คือปาเตอร์เราเฝ้าลูกเราอยู่ใกล้ๆนี่เนาะแล้วก็ลูกก้าอยู่ใกล้
ป้าอยู่นี่เพราะว่าได้ย่านคนดินของน้ำของในยันตกน้ำตกใน
แม่นพอได้เอื้นใส่เพิ่น
เขาก็บ่ไว้ใจเนาะเล็กน้อย
ให้ไอ้ครีมเบิ่งอยู่ห่างย่านมาแล้วเอาบุกุ้มเนาะหลายคน
ไปที่เรื่องไทยติ
จะไปที่เบิ่งใคร
นี่ใครแน่เพราะว่าได้เอิ้นใช้น้ำแน่
อืม
ป้าเราว่าเจ้าชื่อถุงมือนะบ่อ้าวชื่อมาให้ยังขอยว่าเจ้าบ่ได้จ้างว่าว่าเจ้าประจำตะกร้าคนมอบมาให้เจ้าได้ปีนี้
อ่าต้องให้ซื้อถุงมือใส่ได้บ่
ใช่ชื่อถุงมือใช้รถหรอวะ
แม่นได้พี่น้องต้องใส่ถุงมือเลยเนาะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่ อ่าถอนก้าไปจักหน่อยมันก็สิมือบาดเนาะแบบมือเป็นแผลพี่น้องเลย
มันบาดมือมันชอด ลักษณะนี่ก็ชอดแต่มือป้า
อ่า
อยากชอดได้เนี่ย
เลือดออกกันติ เลือดออกแต่เจ็บได้พี่น้องเลยเฮาสิดกต่อบ่ได้ได้ไปเนาะ
ต้องใช้ถุงมือ
วิธีลดน้ำหนักแมงเชื่อก็แบบนี้เนาะ
ยาก
ใช่ว่าอยากลดความอ้วนนะมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยากชื่ออันนั่นบ่
อยากลดความอ้วนมาเด้อมาหน้าแมงเชื่อพี่เด้อ
ยากชื่อ อีชอกรีแท็กบ่
ลดแบบธรรมชาติวะ กินข้าวมาไม่เมื่อยพี่น้องเลยเนาะเอากินข้าวมา เน่นท้องเนาะ มากลมๆเงยๆแบบนี้พอจะออกทางเก่า
เอาเมื่อตะบิดนั่นท่านที่อันว่าคอยว่าว่าไปซื้อยาดมมันห้านน้องบิวดี้นะ
โดย
ตื่นมาน่ะก็เป็นวินเลย
นาน
<laughs> มันลองยาลมไหมว่าค่ะว่า
เออ แต่ว่านั่นดิ
คาดว่า
เส้นนะเฮาบ่ต้องซื้อไว้ค่ะเนาะ เพิ่นซื้อยาดมไว้แต่มื้ออื่นมาเป็นวินเลยว่ะ มาลองยาดมวะ
ลองยาดมไหม เป็นวินเป็นเวียน ที่ให้ทักได้กลมๆเงยๆอยู่แบบนี้
บ่ได้เอิ้นเมียบ่เสียงพี่น้องเอ้ยนะเราเหงาอยู่เนาะ เราบอกว่าเรา เงาเงาว่ะพระเจ้าเทศยังบ่ได้เอิ้นเรามา
เออเราก็เวียงมาได้คนแดดแบบนี้
โย
มาประจักษ์เขาเฮ็ดติ
พอมีผู้หมู่คุยนำบ่
เออเรามาแน่พอมีหมูปากหมูว่าวจัก
แม่เนาะเพราะว่าหน้าเราวานเอาพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันบ้านเอาเบิดเลยเนาะ แล้วก็สิบ่ได้ดำเนาะ
ประมาณป้าไปเลย แล้วได้ราขึ้นไหวแล้ว
หน้าเราวานเอาเบิดเลยมันก็บ่ได้ดำ
ถ้าเขากับว่านแต่ให้พวกให้ใหญ่มันให้น้อยมันสิมีหยา
โดยหน้าเฮากับว่านแต่บอนนั้น บอนน้ำพี่น้องเอ้ยบอนมีน้ำเนาะบอนแบบ
วันสีหน้ารอ
เทิงบกเนี่ยเฮาก็สิดำเอาเพราะว่าเฮาว่านมันบ่ได้เนาะมันบ่ถึกน้ำเลย
มีหยา
มันมีหญ้ามีหยังเลยมันบ่งาม เนาะถ้าว่านเอาแต่บอนที่แบบมันถึงน้ำน้ำถึงมันเนาะ ถ้าน้ำบ่ถึงนี่โอ้ยหญ้ากับข้าวซ้ำกัน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
นี่ข้างหน้าเฮาหากระดำได้อาทิตย์หนึงเนาะเป็นกอเลยพี่น้องเอ้ยกอซ้ำแคนเนี่ย กอใหญ่เลย
หน้าหน้าบ้านเด้ หน้าตีนบ้าน
หน้าตีนบ้านอย่างงามเนาะ
งามไหม
อันนี้กี่โมงกี่มาก็ได้กินใครดิ
น้ำมากน้ำไหลๆได้ค่ะ
บ่ต้องมัดใหญ่เนาะเดี๋ยวอุ้มสินัก
โอ้ยข่อยว่าเพื่อได้ดำดูมันจะตุ้ยหมดเลย
มันนั่นเนาะมันฟูไปเลยดิ
มัน
เพื่อน้ำบกเขาได้ไปดำมันจะอืดพี่น้องเลยอันมัดก้าเขานี่
พวกแน่ลกแต่เมื่อก่อนนั่นน่ะ พวกแย่พี่น่ะ
มันฟูเลยดิ
ไปดำมาเบิดเด้
มัดซ้ำนี่พอพอดีอุ้มเนาะ
มันน้อยๆแม่มันจะบ่นัก
ดำเลย พอดีดำงามพี่น้องเลยซ้ำนี่ เบิ่งโอ้หมา หมาเหยียบก้าค่อย ทางนั้นก็หามัดกงมัดก้าไปดำเลยพี่น้องเลย ทางให้ทางหน้าเขาก็สิม่วนซื่นอยู่แซวแซวอยู่แล้วเสียงรถเสียงดังเนาะแต่ทางบ้านห้านค้าแมงเชื่อพุ่นแล้วพี่น้องเลย เงานอนชอกชอกชอกอยู่แล้ว
โยฝนตก
อันนี้เพิ่นหากระดำได้ทิศหนึ่งเนาะพี่น้องเลยกอบากไง จากที่ตอนแรกเขาดำใส่เส้นสองเส้นอยู่เนี่ยเนาะ มาบัดนี้เปิด โอ้ใช้ปลาน้ำจ้ะนะพักกินน้ำมันได้พี่น้องเลยบัดนี้
ไปอาบน้ำ
ตะกี้ว่าสิถ่าแล้วนี่จังกิน
ไปอาบมา
เอาบ่ได้มาบ่ ยาดอกซะแล้วแล้วนี่ก่อนจังกินอดเอา
เอาแล้วเพื่อแล้วเจ้าว่ามันหน่อยบ่
<laughs> โย
หลายเติบได้
ขึ้นกะคาดยางขึ้นได้น่ะให้เออขี้มาบ่ ยาดอกแล้วเบิ่งน้องอยู่ บัดยังบ่ถึงขั้นชุดน่ะนะ แค่เริ่มหิวคอแห้งซื่อดอก ตะกี้ว่าตอนแรกแม่นเชื่อว่าสีอันแล้วอันนี้ก่อนเนาะ สีลาพี่ลาน้องว่ะบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยขอลาก่อนแล้วเนาะ <laughs> ขอลาก่อนแล้ว <laughs> ตะกี้ว่าสีอันอวดพ่อแม่พี่น้องนะมาคเดียวดกแล้วแล้วว่าเบิ่งแล้วแม่งเชื่อเลยลองเบิ่งแล้วเนาะ
มันบ่แม่นหน่อยว่า
เนาะหลายเติบได้พี่น้องเอ้ยพี่
ปานน้ำกล้าคอยโลกน้อยยามมันพุ่งพอแห้ง
เพราะว่าก้าน่ะมันหนาเนาะ
มันหนามันก็ค่อนข้างที่นั่นแน่
มันหนามันดกมันดกกันทอนกันนานเบิดแน่จักหน่อย แม่ยังเชื่อก็สิขอตัวเจ็บจบคลิปไว้ก่อนเพราะว่า อ่าโทรศัพท์ตากแดดพี่น้องเอ้ยระเบิดใส่หัวข่อยได้บัดนี้ <laughs> โทรศัพท์ข่อยแห้งพังอยู่เพราะว่าโหลดคลิปกันบางมือก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันก็ถ่ายๆก็สิมั่วๆมาหยังแน่สิเนาะ เป็นใดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ก่อนได้อพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงเพลงได้สิเข้ากล้องข่อยเสียงเพลงเบาคำ
เราเปิดเพื่อหมู่เด้
<laughs> แต่เก่าเราจำอยู่ห้านเบาเตียงเพื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราก็สิมาดำให้ดำหน้าคือกันได้แล้วก็เนาะ
เตรียมนกก้าเราว่ามื้ออื่นสิดำเราว่าจ้ะ
เอ อ โอ้ทางป่าเขาก็ก้มๆเงยๆอยู่ อ่าทางใต้เพื่อนป้าเฮาอยู่พี่น้องเลย ป้ากับลุงเนาะลุงจอยแล้วก็ลุงใหญ่ป้าใหญ่ ป้าลองอยู่พี่เผาลูกอ่าบดมาได้พี่น้องเลย อ่ะบดบดฉี่ไข่อยู่เนาะคันแดดอยากชูไปได้ได้แมงเชื่อกับเมื่อยเมื่อยไว้พี่น้องเลยเนาะบ่ว่าไผแหละ บ่ว่าแมงเชื่อบ่ว่าไผคือกันชาวไร่ชาวนาเฮานี่ คันแดดนี่ บ่อยากทนเนาะ
ห่อนเด้
โดย บัดว่านี่บัดฝนตกลิ้นบัดมือบัดมือนี่เบิ่งช่วงแล้วนี่
ต้องลิ้นลายกันหนาวข่อยว่ะ
แดดเบิดมือ หนาวก็เฮายังว่าใส่กันฝนได้อยู่ได้ปะ คันแดดนี่บ่ทนนะแดด
ห่อนแน่ห่อนครับ
แม่น โอเคสาพี่น้องเลยเนาะเว้ารายกันนั่นแล้วแหละความเว้าว่านั่นแล้วนั่นแล้วอย่างมาจมอุ้มอยู่ข้างหน้าพี่เนาะ
แล้วแล้วที่
<laughs> โดยพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะเติมกำลังใจดีๆให้กันพี่น้องเลย บ่ว่าสีถ่ายคลิปอย่างลงพ่อแม่พี่น้องก็เข้ามาให้กำลังใจกันทั่วหน้าทั่วตาเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเลยเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของแม่น้องเชอพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็คือกันเนาะแม่น้องเชอก็ขอกำลังใจน้ำพี่น้ำน้องคือเก่าเนาะ สั่นบ่แล้วได้พี่น้อง <laughs> นี่ขึ้นก่อนได้เนาะ
ว่าบ้านแล้วเนาะ
อ่าสเนาะ ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปเท่านี้เด้อเนาะแล้วนี่ก็ขึ้นเข้าเที่ยงนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ ผ่านมาจากโมงจากนาทีเลยนี่
เอ็ดโมงแล้วจัก
อ่าสิบโมงสิบโมงปลายแล้ว
ใช่แล้ว
เบิดนี่ก็พอดีสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย
พอดีแล้วนี่
สิบเอ็ดโมงน้อยๆซะเนาะแล้วก็ขึ้นพักเที่ยงพุ่นแล้วบัดนี้หาโมงแรงไม่ได้สิลง <laughs> ปวดโพลอกดิ
หาโมงแรงขึ้นลงได้จ้ะ
ปวดโพลอกเนาะอ่ะประมาณพักเที่ยงแล้วก็ประมาณบ่ายสองพี่น้องไอ้เนาะเฮาก็ลงเริ่มมาใหม่ก็หาโมงแรงหรือหกโมงก็ขึ้นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกินข้าวกินน้ำกินข้าวแรงพี่น้องเลย
ผ่อนแหละมาใหม่ต่ออีก
พักผ่อน นอนปวดกระโตไม่ง่ายนะมื้อแรกเนาะป้าเนาะ คันมื้อที่สองที่สามไปเริ่มอยู่โตเริ่มเริ่มชินพี่น้องไอ้เนาะ มันก็สิโอเคนะจักหน่อยแต่มื้อแรกเดี๋ยวโอ้ยติงก็บ่ได้
ลูกก็บ่อยากได้ค่ะว่า
ลุกก็บ่อยากไล่พุ่นละปวดกระตุนกระโต ไปไปบ่ลายนะพี่น้องเลยเนาะลาพี่ด้าน้องเลยเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคน
โอ้ยสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
โด ย
สู้ต่อไปฮะ
โดยสู่ต่อไปแล้วจะน้อยป้าเรามาแล้วย่างกายไปห่วยอายแล้วนะ เราบริถ่าได้พี่น้องเอ้ยกันเราลำแล้วเลยเนาะเป็นหน้าที่ของไผของมันเลย ผู้ขางนาวกับหาบก้าเยิงๆไปนะ นี่นะบรีได้แซ่หญ้าไว้เนาะป้าเนาะให้หญ้ามันตายมันจะได้งาม
แต่หญ้าไว้ผู้ใดถ้าเขามาลำอีกจังมือ
โดยแม่นแหละพี่น้องเอ้ย